ขอต้อนรับชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ หรือว่าคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม คุณถือเป็นกรกฎตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เอาล่ะมาดูกันว่าในเดือนธันวาคมนี้ ชาวลัคนาราศีกรกฎจะส่งท้ายปีเก่าอย่างไรนะคะ เพื่อต้อนรับปีใหม่ยังไงมาดูพลังงานดวงดาวกันค่ะ อันดับแรกเลย ชาวกรกฎอย่างที่รู้กันแล้วว่าตั้งแต่กรกฎาที่ผ่านมามิถุนาที่ผ่านมาเนาะเจ้าดาวพฤหัสหรือจูปิเตอร์มันโคจรเข้าราศีกรกฎ มันเลยทำให้พวกลัคนาราศีกรกฎเป็นราศีที่โชคดีที่สุดใน สิบสอง ราศีในภาพรวมทั้งหมดนะกรกฎหลายคนจะโชคดีไปจนถึงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก นะแต่ข้อเสียคือตอนนี้เจ้าดาวพฤหัสเขากับโคจรถอยหลังนะ retrograde อยู่ในราศีกรกฎมันเลยทำให้พลังงานกรกฎเวียงเวียงเพี้ยนเพี้ยนนิดนึงนะคะและด้วยความที่กรกฎมี Moon The Moon นะพระจันทร์เป็นดาวเจ้าลัคนามันเลยทำให้กรกฎ emotional แปรปรวนมากๆช่วงนี้นะหลายๆคนอารมณ์อ่อนไหวสุดๆตื่นขึ้นมาบางวันอารมณ์ดีบางวันก็อารมณ์ร้ายอะไรเงี้ยนะไม่มีสาเหตุอ่ะข้อที่หนึ่งอาจารย์ลำดับพลังงานให้แบบนี้เลยแบบเนื่องจากว่าอาจารย์ใช้ดาวจันทร์เป็นดาวที่โคจรเร็วมากในการพยากรณ์ดวงส่วนบุคคลของคนราศีกรกฎอาจารย์พูดคร่าวๆให้ฟังหนูก็ลองจดแล้วก็ไปดูตัวเองแล้วกันถ้าหนูเป็นลัคนากรกฎเนาะในช่วงตั้งแต่วันที่หกจนถึงแปดธันวาคมนี้สามวันนี้พลังงานตัวหนูดีสุดๆถ้าหนูจะคุยกับใครจะหวังผลอะไรกับใครจะเจรจาจะหาแฟนจะต่างๆนะคือดาวจันทร์เนี่ยมันโคจรเข้าราศีกรกฎมันทำให้อบอุ่นเหมือนอยู่ในบ้านตัวเองเนาะหกถึงแปดธันวาคมคือช่วงเวลาของเดือนที่ดีที่สุดในการที่หนูจะพลิกฟื้นพลังตัวเองขึ้นมาอาจารย์แนะนำว่ากรกฎที่มีความเป็น spiritual อยู่แล้วมีพลังงานด้านจิตวิญญาณอยู่แล้วหนูทำอะไรก็ได้ให้ connect ได้ในช่วง หกถึงแปด เนาะทำ meditation ทำ sound healing ทำอะไรก็ได้อะนะอันนี้ดีมากๆทีนี้พอช่วงวันที่แปดจนถึงสิบธันวาต่อเนื่องนะลูกดาวจันทร์จะโคจรเข้าเรือนที่สองคือเรือนการเงินอาจารย์มองว่าช่วงวันที่แปดถึงสิบธันวาคมการเงินหรือเงินสด cash flow ของชาวกรกฎดีมากนะคะดีมากโดยเฉพาะคนที่ทำอาชีพหรือมีเส้นทางการไหลของเงินที่ไม่มีเพดานหมายความว่ามีคอมมิชชั่นมี incentive เป็นค้าขายเป็นเซลล์ยิ่งทำยิ่งได้พวกนี้จะดีมากๆเลยนะคะในช่วงสิบอ่ะแปดถึงสิบธันวาคมหลังจากนั้นกระโดดไปในช่วงวันที่ยี่สิบจนถึงยี่สิบสองธันวาคมพลังงานของดาวจันทร์จะโคจรเข้าสู่เรือนเจ็ดคือเรือนคู่รักของชาวราศีกรกฎชาวกรกฎหลายคนจะมีความ
Wow.
sentimental ในเรื่องความรักคือหมายถึงว่ารู้สึกโรแมนติกรู้สึกลึกซึ้งรู้สึกอยากรักจังเลยอยากถูกรักอยากมีแฟนจังเลยคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะรักกันมากขึ้นในช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ธันวาคมหลังจากนั้นกระโดดไปช่วงปลายปีเลยลูก ยี่สิบเจ็ด จนถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคมเจ้าดาวจันทร์ดาวเจ้ารักของกรกฎจะโคจรเข้าเรือนการงานอาจารย์มองว่ามีเรื่องดีมีเรื่องน่ายินดีเกี่ยวกับงานข่าวดีทางไกลเกี่ยวกับงานเกิดขึ้นกับชาวกรกฎในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่ สิบเก้า ธันวาคมโอเคอ่ะอันนี้ภาพรวมก่อนข้อที่หนึ่งข้อที่สองเจ้าดาวพฤหัสเนี่ยโคจรตอนนี้โคจรถอยหลังในเรือนราศีกรกฎแต่ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนที่หกเรือนหกหมายถึงงานประจำหมายถึงสุขภาพแล้วเจ้าดาวพฤหัสอยู่ในเรือนที่หนึ่งของชาวราศีกรกฎอาจารย์จะบอกเลยนะตั้งแต่ตอนนี้ยาวจนถึงมิถุนายนปีหน้าปี สองพันยี่สิบหก วงจรชีวิตใหม่ของชาวกรกฎจะพัวพันอยู่สองเรื่องเรื่องแรกคือสุขภาพสุขภาพตัวเองการมาโฟกัสกับตัวเองดูแลตัวเองความสวยความงามเออรอนอนอได้ดูแลเรื่องของเอ่อตรวจร่างกายใดๆกับอันที่สองจะพัวพันในเรื่องของงานประจำยิ่งคนที่ทำงานเกี่ยวกับการบริการงานสายการแพทย์งานที่เกี่ยวพันกับเรื่องของสุขภาพหรือเกี่ยวพันกับสัตว์เลี้ยงความสามารถเฉพาะทางเป็นช่างกลเป็นถนัดในเรื่องการเย็บผ้าการทำอาหารอะไรพวกนี้คือเฉพาะทางกรกฎจะได้ผลมากๆและส่งผลดีมากๆเดือนธันวาคมนี้ก็ยังส่งผลดีกับคนกรกฎทีนี้ข้อที่สามอาจารย์จะไปในเรื่องการเงินละดาวการเงินของชาวกรกฎมันคือซันมันคือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนที่หกของชาวกรกฎเห็นไหมคะดาวอาทิตย์แล้วดาวอาทิตย์กุมกับดาวศุกร์อยู่ตลอดทั้งเดือนอาจารย์จะบอกเลยนะเสน่ห์ด้านการเงินของชาวกรกฎดีทั้งเดือนเพราะอะไรดาวศุกร์มันคือเสน่ห์ดาวอาทิตย์มันคือดาวการเงินแล้วมันทำมุมกุมกัน conjunction เขาเรียกเนาะตลอดทั้งเดือนธันวาคมเพราะฉะนั้นถ้าชาวกรกฎคนไหนอยากจะขอความช่วยเหลือทางการเงินจากชาวบ้านเอื้อนเอ่ยจากคนอื่นปรารถนาว่าไปขายลูกค้าคนนี้หาลูกค้าเก่าแล้วได้เงินหนูมีเกณฑ์สูงมากๆเลยขอให้ใช้เสน่ห์ของเราในการจัดการด้านการเงินแม้กระทั่งขอเงินจากแฟนขอเงินจากคู่ขอเงินจากคนที่เป็นคู่รักเรามีเกณฑ์การสำเร็จสูงมากๆตลอดทั้งเดือนค่ะชาวกรกฎแต่มีช่วงเวลาที่กรกฎจะต้องระมัดระวังพลังงานด้านการเงินหน่อยต้องระมัดระวังพลังงานด้านการเงินหน่อยเนื่องจากว่า
Oh, wow.
เจ้าดาวศุกร์ดาวอาทิตย์เนาะกับเนปจูนมาอีกแล้วเนปจูนเนี่ยอาจารย์อารมณ์เสียมากเพราะพลังงานเนปจูนไม่ค่อยดีในเดือนธันวาคมอาทิตย์กับเนปจูนทำมุม square กันเห็นไหมคะเส้นสีแดงเนปจูนเป็นดาวเจ้าเรือนเก้าอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินแสดงว่าตั้งแต่วันที่สิบสองจนถึงยี่สิบเก้าธันวาคมคนที่ทำงานเกี่ยวกับการต่างประเทศเป็นครูอาจารย์ทำงานการศึกษาทำงานที่เกี่ยวข้องกับราชการทำงานที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายอาจารย์ว่ามีเกณฑ์การสูญเสียเงินไปกับเรื่องพวกนี้หลายคนสูญเสียเงินไปกับการสอบแต่ไม่เป็นผลหลายคนสูญเสียเงินไปกับการเรื่องของทนายการว่าความคดีความแต่ก็กลับไม่มีประโยชน์อะไรขึ้นมานะฮะหลายคนเจอปัญหาในเรื่องของการเดินทางต่างประเทศซื้อตั๋วแล้วต้องทิ้งแบบนี้ระวังนะกรกฎเหตุการณ์นี้มันอยู่ในช่วงวันที่สิบสองจนถึงยี่สิบเก้าธันวาคมการยื่นวีซ่าลูกค้าอาจารย์เพิ่งดูส่วนตัวเพิ่งเจอไปทั้งที่เขายื่นวีซ่าเชงเก้นได้หมดทั่วโลกเขากลับยื่นไปสวิตไม่ผ่านงงมากนะคะแล้วก็เสียเงินไปอยู่เพิ่งดูกับอาจารย์ไปเองสิบสองถึงยี่สิบเก้าธันวานะเอกสารธุรกรรมที่เกี่ยวพันกับต่างประเทศกรกฎก็ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ทำช่วงนี้ได้ก็จะไม่เสียเงินเปล่านะคะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดวงแต่ละคนพื้นดวงด้วยไม่เหมือนกันแต่ว่านี่ภาพรวมนะต่อไป ข้อที่สี่หนูจะสังเกตเห็นว่าดาวทั้งสี่ดวงไปสถิตอยู่ในเรือนที่หกเห็นไหมทั้งดาวพุธดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ดาวอังคารพลังงานของดาวทั้งสี่ดวงนี้ดาวอังคารเป็นดาวการงานนะดาวอาทิตย์เป็นดาวการเงินดาวศุกร์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรือนครอบครัวนะคะและดาวพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณของชาวกรกฎพลังงานของทั้งสี่ดวงไปกระจุกอยู่ตลอดเดือนธันวาคมของกรกฎและประกอบกับ new moon อีกพระจันทร์เริ่มต้นการโคจรครั้งใหม่ในเรือนราศีกรกฎอาจารย์สรุปให้เลยเดือนธันวาคมนี้กรกฎเด่นเรื่องสุขภาพหลายคนสวยขึ้นพูดตรงๆนะฮะหลายคนมีความงามเป็นที่ตั้งดูแลตัวเองดีขึ้นรอนอนอสำเร็จเออนะคะแล้วก็สุขภาพดีเจอหมอถูกโรคถูกยาด้านงานประจำอาจารย์ว่าการการได้รับการ support ด้านการงานจะเกิดขึ้นดีมากจนหลายคนมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเปิดขึ้นปีใหม่มีข่าวดีอ่ะมีข่าวดีเรื่องการงานประจำนะคะอันนี้คนทำธุรกิจส่วนตัวอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะกรกฎนะแต่คนทำงานประจำเป็นบวกมากๆเลยนะในด้านของงานประจำทีนี้ข้อที่ห้าในเรือนที่หกเนี่ยดาวอังคารซึ่งเป็นดาวการงานไปอยู่เรือนหกเอ่อตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงสิบสี่ธันวาคมในเรื่องงานนะในเรื่องงานประจำหรือว่าคนทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้อันนี้นะหนึ่งถึงสิบสี่ธันวาคมจักรวาลบอกว่าให้คุณเอาพลังงานทั้งหมดที่คุณมีไปทุ่มเทในการดูแลสุขภาพหรือทุ่มเทในเรื่องของการทำงานโดยเฉพาะคนที่ทำงานที่เกี่ยวพันกับทางการแพทย์แพทย์พยาบาลหมอเกี่ยวพันกับ fitness center ดูแลสุขภาพใดๆพวกนี้ระวังการติดเชื้อระวังการมีไข้การติดเชื้อได้ง่ายการไม่สบายการเจ็บป่วยที่มันเกิดจากพลังงานการงานที่เราทุ่มเทมากเกินไปเป็นไปได้สูงนะคะถ้าคนกรกฎทำงานแนวนี้เพราะมันจะสิ้นปีนะมันต้องรีบทำโน่นทำนี่ปิดเคสปิด job แล้วจนมีปัญหานะคะอ่ะต่อไป ข้อที่หกข้อที่หกจะเป็นเรื่องของการงานโดยตรงของชาวกรกฎนะฮะในเรือนที่สิบคือเรือนการงานดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะคะแล้วก็ดาวศุกร์โคจรอยู่เรือนการงานตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงยี่สิบสามธันวาคมอาจารย์จะบอกว่าชาวลัคนาราศีกรกฎที่ทำงานประจำนะการทำงานเป็นทีมจะดีมากแล้วมีเกณฑ์การปรับเคลื่อนตำแหน่งย้ายตำแหน่งไปสู่จุดที่ดีกว่าที่สำคัญเนื่องจากดาวศุกร์เป็นดาวการเงินด้วยอ่ะมันส่งผลต่อการเพิ่มเงินเดือนมันขึ้นอยู่กับบริษัทด้วยนะคะถ้าโครงสร้างบริษัทของที่คุณทำบอกว่าจะมีการทำประเมินใช่ไหมแล้วก็มีการ increase ปรับเปลี่ยนเงินเดือนทุกสิ้นเดือนทุกสิ้นปีอย่างเงี้ยฮะถ้าเป็นชาวกรกฎและอยู่ในบริษัทองค์กรแบบนี้ด้วยอาจารย์จะบอกเลยว่าเต็มๆนะคะเต็มๆคือได้รับเต็มๆพลังงานดีมากนะการปรับเปลี่ยนพวกนี้หลายคนถ้าตัวบริษัทไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานในช่วงปลายปีเนาะก็อย่างมากนะพอเริ่มต้นปีใหม่ขึ้นมาหนูก็จะมีการปรับเรื่องที่นั่งใหม่ย้ายสาขาแบบนี้ฮะมีเกณฑ์การเกิดขึ้นได้เนาะแต่ชาวกรกฎในเดือนธันวาคมนี้จะมีความสุขกับงานที่ทำอันนี้ถือเป็นเรื่องดีมากเลยแล้วถ้าอยากที่จะเจรจาสื่อสารแล้วส่งผลเป็นบวกนะคะหมายถึงว่าถ้าคนทำงานเซลล์ทำงานการเดินทางเป็นงานขายใดๆนะเป็นงานที่ต้องใช้การเจรจาต่อรองกับลูกค้าช่วงวันที่สิบสองธันวาจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมช่วงนี้ได้เงินถ้าทำช่วงนี้ดีมากถ้าติดต่อสื่อสารประสานงานช่วงนี้ได้เงินช่วงนี้เลิศกรกฎนะคะ ข้อที่ เจ็ด คนขายของออนไลน์เนี่ยพลังงานในเรือนที่ สาม ของชาวกรกฎเนี่ยเป็นพลังงานดาวพุธเป็นพลังงานดาวพุธแล้วดาวพุธย้ายเข้าสู่ในเรือนที่ หก ส่งผลเป็นบวกด้วยพวกออนไลน์ก็ส่งผลเช่นกันนะคะงานค้าขายทุกประเภทดีเช่นกันอาจารย์บอกไปแล้วงานค้าขายเป็นงานประเภทไม่มีเพดานถูกไหมยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งได้ยอดได้เงินเพราะฉะนั้นเต็มที่กับมันเลยนะกรกฎมันจะดีมากเลยลูกทีนี้ดาวอังคารข้อที่ เจ็ด ดาวอังคารคือดาวการงานของเราทำมุม square กับดาวเสาร์ซึ่งอยู่ในเรือน หก ตั้งแต่ช่วงวันที่ หนึ่ง จนถึง สิบเจ็ด ธันวาอันนี้อาจารย์ต้องแนะนำให้ระมัดระวัง หนึ่งถึงสิบเจ็ด ธันวาคมโทสะอีโก้ความกดดันความหมกมุ่นการมีปัญหากดดันในเรื่องของการงานโดยเฉพาะถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเราเป็นเจ้าของกิจการนะฮะเราอาจจะมีปัญหากับลูกน้องกับคู่ค้าหรือ partner หุ้นส่วนของเราระวังอัตตาโทสะอีโก้หน่อยแล้วกันส่วนถ้าใครเป็นลูกจ้าง หนึ่งถึงสิบเจ็ด นี้อาจารย์ว่ามันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหัวหน้ากดดันเข้ามาได้นะในบางคนนะคะในบางคนอ่าแต่ก็คนที่เป็นเจ้าของกิจการอ่ะต้องระวังจะมีความกดดันมาจากเพื่อนรอบข้างสิ่งแวดล้อมแล้วก็อีโก้อัตตาเราจะทำลายความสัมพันธ์ของหุ้นส่วนเราได้ดีที่สุดเลยระวังนะตอนนั้นนะก็พยายามอย่าโมโหโทสะละกันทีนี้ข้อที่ แปด เรื่องความรักและกรกฎเรื่องความรักและดาวความรักของกรกฎคือดาวเสาร์ Saturn ดาวเสาร์ตอนนี้ไปอยู่เรือนเก้าดาวเสาร์อยู่เรือนเก้าอ่าอาจารย์ว่านะหลายคนอาจจะเจอปัญหาด้านกฎหมายได้นะคะตอนนี้จริงๆอ่ะมันมันมามันอยู่เรือนเก้ามาประมาณสักสามเดือนแล้วหลายคนที่มีความสัมพันธ์กับชาวต่างชาตินะหรือการเดินทางหรือความสัมพันธ์ทั่วไปก็ได้อาจจะมีปัญหาด้านความรักและโยงกับกฎหมายนะอย่างเช่นว่าการฟ้องหย่าการเลิกลาใดๆอันนี้สำคัญมากเลยอาจจะต้องระวังเข้าไปหน่อยแล้วเดือนธันวาคมนี้กรกฎก็ยังเจอเรื่องนี้ได้อยู่สำหรับคนที่มีแฟนเป็นต่างชาติทำธุรกิจร่วมกับชาวต่างชาติใดๆเนาะหรือพัวพันกับสามีที่เป็นราชการนะคะอ่าโอเคเจ้าดาวเสาร์ดวงนี้ทำมุมกับดาวอังคารดาวเสาร์ดวงนี้ทำมุมกับดาวเนปจูนแล้วก็ยังส่งผลต่อเนื่องนะคะสำหรับคนที่เป็นมีคู่เป็นต่างชาตินะคู่ทั่วไปไม่เกี่ยวค่ะคนโสดยังไม่พร้อมจะเจอคู่ตอนนี้คนโสดจะเจอคู่หลังจากวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาเป็นต้นไป ยี่สิบสี่ ธันวาเป็นต้นไปจนถึงประมาณ ยี่สิบ กว่ามกราคมเนี่ยเพราะดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าเรือนที่ เจ็ด คนโสดถึงมีเกณฑ์จะเจอความสัมพันธ์นะซึ่งจะติดอยู่ช่วงปลายปีแต่อาจารย์มองว่าอาจจะเลยเข้าไปในช่วงมกราคมเพราะปลายปีนี้พลังงานของดาวเสาร์ก็ยังคงทำมุมไม่ดีไงก็อย่าเพิ่งมีใครก็ได้กรกฎถ้าเป็นคนโสดส่วนถ้าคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยความไม่ชัดเจนจะเกิดขึ้นเด่นมากๆเลยในช่วงวันที่ สิบเจ็ด จนถึง ยี่สิบหก ธันวาคมอาจารย์จะบอกเลยนะไม่ต้องไปบีบคั้นเอาความชัดเจนจากเขานะในช่วง สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคมหลายคนจะต้องการความชัดเจนเพราะอะไรฉันจะฉลองปีใหม่ฉันจะเคาน์ดาวน์กับเธอในฐานะสามีฐานะผัวไม่ใช่แค่แฟนหรือว่าไม่ใช่แค่คนคุยอะไรอย่างเงี้ยนะกรกฎอะเก็บทุกเม็ดอยู่แล้วแล้วกรกฎเป็นพวกใช้อารมณ์อ่อนไหวเป็นที่ตั้งเป็นผู้นำนะกรกฎอะแต่อารมณ์แรงนะคะเก็บทุกเม็ดนะเพราะฉะนั้น สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก ความสับสนในเรื่องความสัมพันธ์จะนำมาซึ่งปัญหาให้ชาวกรกฎได้ใครที่ไม่มีคู่ก็อย่าเพิ่งมีก็ได้ใครที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ปล่อยไปก่อนไม่ต้องไปบีบคั้นเขาส่วนคนมีคู่อยู่แล้วต้องระวังอาการที่เรียกว่า fear of love fear of love การกลัวในความรักหรือการกลัวในความสัมพันธ์ หลายคนโดนทดสอบความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ มันจะมีเหตุการณ์สถานการณ์เข้ามาทดสอบความสัมพันธ์ของชาวกรกฎ เพราะฉะนั้นถ้าแฟนสามีเราเป็นกรกฎ แล้วเกิดพลังงานอะไรที่มันไม่ดีเกิดขึ้นให้เรารู้เอาไว้นะ มันเป็นช่วงทดสอบสั้นๆ ก็ข้ามผ่านมันไป ให้ถือว่าจักรวาลจักรวาลกำลังทดสอบความสัมพันธ์ช่วงนั้นเพราะพลังงานดาวเสาร์มันสร้างเหตุนะฮะหลายคนทำไมอาจารย์ห้ามไม่ให้เจอความสัมพันธ์ก่อนคนโสดเพราะว่าการที่เสาร์วันทำมุมกับดาวศุกร์ square แบบนี้เขาเรียกว่าเจอความรักทั้งใจยังเจ็บอ่ะมันมีโอกาสเจอนะหลังยี่สิบสี่ธันวาแต่มันเจอทั้งใจไม่พร้อม อาจารย์เลยไม่อยากให้ให้เปิดใจก่อน ให้มันเลยช่วงของ ห้า หกธันวาเออมกราไปก่อนค่อยว่ากัน ทีนี้อีกเรื่องนึงเรื่องสุดท้ายข้อที่ เก้า มันเกิด full moon หรือพระจันทร์เต็มดวงขึ้นในเรือนที่ สิบสอง ของชาวกรกฎเห็นไหมคะ เรือนราศีเมถุน เรือน สิบสอง มันคือเรือนจิตวิญญาณค่ะ มันคือเรือนโลกภายในของชาวกรกฎ full moon คือพระจันทร์เต็มดวงเหมือนเอาไฟฉายสปอตไลท์แรงสูงส่องเข้าไปในจิตใจของชาวกรกฎ ถ้าไม่ดีงามไปเลยก็เพี้ยนบ้าไปเลยก็มีนะกรกฎอาจารย์ก็กรกฎนะคะ เพราะฉะนั้นดูแลใจตัวเองนะ พลังงานนี้จะเกิดตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาจนถึง สิบเก้า ธันวาคมนะคะ เวลาเกิด full moon ขึ้นหลายคนจะทำ manifest ถูกไหม หลายคนจะทำ creative visualization นะการมโนภาพให้เรื่องมันเกิดขึ้นจริง กรกฎเป็นราศีเป็นลัคนา psychic อยู่แล้ว มี psychic ability อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใช้พลังเรื่องนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ใช้ sense ตัวเองให้เกิดประโยชน์ กลับมาเยียวยาโลกภายในตัวเองซะในช่วงที่เกิดอ่ะ full moon ในพลังงานตัวเอง ถือว่าดีมากๆอ่ะโอเค จบแล้วชาวลัคนาราศีกรกฎใครเป็นกรกฎนะคะ หรือมีญาติพี่น้องมีแฟนเป็นกรกฎแชร์คลิปอาจารย์ออกไปนะ พิมพ์คอมเมนต์ว่าเป็นกรกฎโน่นนี่นั่นนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้านะ คนกรกฎปีนี้ส่งท้ายปีเก่า Happy New Year นะคะ ขอให้โชคดี สวัสดีค่ะ